จริงไหมเนี่ยส่งมาให้หน่อยนะสำหรับใครที่มีถอนรายวันอ่ะอยากได้รูปใหม่แล้วนะคะบางคนที่นี่ไม่ต้องรักษายอด ขายวันนี้ได้วันนี้โอนวันนี้ถอนวันนี้ เลิศมากเลิศจริงๆนะคะเจ็ดร้อยยี่สิบต่อวันเอานะวันนี้ ห้าร้อยต่อวันหนึ่งร้อยต่อวันสองร้อยต่อวันทุกท่านว่าดีไหมคะถ้าท่านสามารถมีรายได้ในยุคโควิดแบบนี้แล้วก็มีรายได้เข้ามาในธนาคารแบบนี้ดีนะคะจะเล็กจะน้อยก็เงินใช่ไม่ใช่บางวันวันละ เจ็ดพัน บางวันวันละ หมื่นแปดพัน นะคะนี่ก็แค่เป็นภาพของความสำเร็จของเล็กๆน้อยๆแต่ตอนนี้หมื่นกว่ารหัสแล้วเนาะก็น่าจะ สองหมื่น coming soon เร็วๆนี้แน่เลยนะคะอู้ขายยังจะขายเป็นเทน้ำเทท่าเลยนะคะที่คนที่มีรายได้นะคะก็จะมีมาให้ทุกท่านได้เห็นได้ดูกันเลยทีเดียวอ่ะนะคะก่อนที่จะไปในเรื่องนะคะโปรโมชั่นมาดูกันมาดูกันไม่รู้วันนี้นะคะโค้ชเจี๊ยบนะคะบอกว่ามีคนนะ อยากมาแชร์นะ นะมีคนต้องการที่จะมาแชร์มาตอกย้ำเรื่องรายได้นะคะไม่รู้ว่านะคะได้เตรียมตัวหรือยังเดี๋ยวขอดูรายแม่ดาวก่อนต้องขออภัยอย่างมากๆเดี๋ยวขอดูชื่อก่อนนะคะขอดูชื่อก่อน อ่ะคนที่จะมาแชร์นะคะ ใครนอนะคะ อ่ะค่ะเชิญเลยนะคะขอชื่อไปแล้วยังไม่ได้มีใครอ๋อนี่ไง อาจารย์วรรณเดชกิจเลิศทรัพย์ว้าวเห็นไหมจะต้องขอโทษด้วยฉันไม่ได้ดูไลน์นะคะแต่วันนี้นะคะเราได้ผู้ที่มาแชร์นะคะโอ้โหบอกเลยท่านนี้พี่เจี๊ยบบอกคนนี้ต้องให้แชร์เพราะเป็นคนที่ขยันมุ่งมั่นตั้งใจ มุ่งมั่นตั้งใจมากเลยค่ะ กับ Merris ค่ะแล้ววันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งผลลัพธ์เพื่อจะมาตอกย้ำว่าทำ Merris เนี่ยทำได้จริงๆนะนะคะไม่ทราบว่าอาจารย์อยู่ในห้องไหมคะอาจารย์คะอาจารย์วรรณเดชคะ ฮัลโหล
ฮัลโหลอยู่ครับอยู่ครับ
โอเคค่ะอาจารย์เรียนเชิญค่ะเรียนเชิญค่ะ
โอเคสวัสดีครับสวัสดีครับทุกท่านนะครับ ได้ยินครับ ได้ยินไหมครับ
ได้ยินชัดเลยค่ะอาจารย์เรียนเชิญค่ะได้ยินชัดเลยค่ะ
ครับโอเคครับ ก่อนอื่นต้องแนะนำตัวก่อนนะครับผมวรรณเดช กิจเลิศทรัพย์อยู่จังหวัดตรังนะครับ ก็ ภรรยาเป็น upline นะครับ แล้วก็อยู่สายงานโค้ชเจี๊ยบ พี่ใจ แล้วก็พี่พี่ก้อย upline ข้างบนนะไม่รู้จักครับเพิ่งมารู้ว่า ตอนที่สมัครไปแล้วกำลังเดินเดินเดินอ่า กำลังทำงานแล้วถึงรู้ว่าข้างบนเนี่ย มีโค้ชเจี๊ยบด้วย มีพี่ก้อยแล้วก็มี มีใครนะมีพี่ใจ แต่ภรรยาผมเนี่ยเป็นผู้แนะนำผมเพราะผมว่าไม่เอาแล้วกับเครือข่ายเนี่ย เหมือนกับมันมันอิ่มแล้วมันอิ่มตัวมันอิ่มตัวมากแล้ว แต่ว่าภรรยาผมเนี่ยไปไปเจอมาไปไปไปซุ่มมาครับ ไปหามาก็ ไปทำมาประมาณก่อนผมสักอาทิตย์ได้เอานงเอาน้ำเข้าเข้าบ้านให้ผมทานให้ดื่มก็ รู้สึกว่ามันดื่มไม่ได้นะเหมือนกับเอ็นเอ็นเอ็นตี้อะครับกับเครือข่ายพอเอาสินค้ามาแล้วน้ำมันมีรสชาติมีกลิ่นอะไรนะคาโมไมล์อะ มันแตะจมูกแล้วมันกินไม่ได้ พอกินไม่ได้ก็ ไม่ไม่ยุ่งด้วยไม่ยุ่งด้วยก็ประมาณอาทิตย์กว่าๆแล้ว แฟนก็มาใหม่อีก เขาก็บอกว่านี่เงินเข้าแล้วนะได้มาตั้งสี่พันกว่าแล้ว ทีนี้เอ๊ะ สี่พันกว่าเลยทำกี่วันเนี่ย แล้วก็สืบว่าน้ำนี่มันคือน้ำอะไรเข้าไปดูใน YouTube แล้วก็ ไล่ดูว่าเคยเป็น upline สายฮานอยู่แบบไหน ใกล้ๆแอบแอบเข้ามาแล้วตอนนั้นน่ะ เข้ามา สัก จริงๆผมว่าวันที่เก้าครับวันที่เก้าที่ได้ทำงานวันที่เก้านี้ยี่สิบเอ็ดก็ ยี่สิบวันเอง ก็ได้เข้ามาร่วมกับอ่าเนี่ย แต่ห้องซูมทุกครั้งที่มีเนี่ยผมจะเข้าแอบมาดูทุกวันเลยทุกครั้งเลย วันนี้ตอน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 เที่ยงก็เข้ามาที่บอสมาแชร์เรื่องอ่าตามไปนั่นนะครับ ตัดต่อวิดีโอก็อยากศึกษาครับเมื่อก่อนรุ่นผมทำนะครับเครือข่ายเนี่ยไหวได้ตังค์สักบาทเนี่ยครับ ต้องเหมารถตู้ไปเข้าประชุมจังหวัดโน้นจังหวัดนี้โคตรเหนื่อยเลยฮะ แต่ว่าถามว่ามันได้ตังค์ไหมมันก็ได้แต่ว่ามันก็ลงทุนเยอะครับ มนุษย์เงินแสนเหลือไม่เหลือไม่ถึงหมื่นนะครับ เมื่อก่อนนะหมดไปกับอะไรไม่รู้แต่ตอนนี้ครับ มาเจอของ ของ Merris นะครับดูแล้วระบบของเขาเข้าไปศึกษานะครับ มีประธานมาสอนเรื่องทำ sales page อะไรทุกอย่าง แล้วก็เหมือนกับวิวัฒนาการใหม่หมดเลยกับเครือข่ายครับผมก็ประทับใจที่ว่าเออมันดีเนาะวันนี้เรานั่งขายของเรานั่งทำงานประจำแต่ว่าเรามีมือถือเราก็สามารถ คุยกับคนได้ ส่งลิงก์ให้เขาสมัครได้ไม่ต้องถือของไปนั่งคุยกันบางที เราไปคุยกับลูกค้าเมื่อก่อนเนี่ยไปถึงบ้านเขาไม่กล้าเข้าบ้าน ไปคุยกับแฟนเขาสามีเขาอยู่ในห้องก็คุยไม่เต็มที่ ปิดก็ปิดไม่ได้มันหลายเรื่องครับแต่ตอนเนี้ย ส่งคลิปน้ำไปคุณหมออะไรที่มาพูดพูดเก็บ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 แล้วก็ส่งให้เขาส่งให้เขาแล้วก็ตามว่าขวางและยังดีไหมถ้าดีก็สั่งกินก่อนก็ได้นะถ้าทำธุรกิจก็ทำได้ ก็มันมันมันง่ายกว่าเมื่อก่อนเยอะนะครับ อ่าแล้วก็ตอนนี้ คนเราตกงานกันเยอะ เยอะมากเลยได้เห็นไหมแม่ค้าข้างถนนนะครับ คนที่ไม่มีประสบการณ์เลยไปซื้อของมาขายขายนู่นขายนี่ขายได้ไม่ได้บ้างแล้วขายขายแล้วก็ต้องลงทุนทุกวันถูกต้องไหมครับ อย่าง Merris เนี่ย ตำแหน่งแรกตำแหน่ง dealer ลงทุนแค่พันสามร้อยยี่สิบบาทจบจบแล้วนะ ทำธุรกิจได้เลย แนะนำเยอะได้เยอะ balance ทีมบริหารทีมเนี่ยวันสามพันทำอะไรได้ครับ วันนี้ครับเรามาถูกที่ถูกเวลาแล้วครับเพราะว่า ทุกอย่างมันมันเอื้อหมดเลยนะครับมันเอื้อ มันเอื้อกับคนที่ว่าไม่ต้องออกไปหาคน ไม่ต้องออกไปเสี่ยงกับโรคไวรัสอะไรทั้งหลาย วันนี้เราอยู่กับบ้านเราทำธุรกิจอยู่กับบ้านได้เลย อ่าแล้วก็มี มีสินค้าเมื่อก่อนเนี่ยเราต้องส่งให้แต่ตอนนี้บริษัทส่งให้เองหมด ส่งให้เองหมดรับผิดชอบเราหมดเรามานั่งคอยรับค่าคอมมิชชั่นอย่างเดียว สุดยอดครับตรงนี้ครับ ถามว่าวันนี้ เข้ามาเต็มที่กับ กับ Merris หรือยัง ก็ ห้าสิบยังไม่เต็มร้อยครับยังไม่เต็มร้อยแต่ถ้าเต็มร้อย ก็ได้เห็นกันแหละว่างานเนี้ยสนุกอีกแล้ว วันนี้ครับ ผมเนี่ยเป็นคนใหม่จริงๆครับที่เข้ามาไม่ถึง ยี่สิบวันประมาณยี่สิบวัน บางทีแชร์ประสบการณ์แชร์เรื่องรายได้บางทีมันน้อยไปครับมันยังไม่ถึงหมื่นไม่มันมันหลักหมื่นครับแต่ว่า ความจริงใจเห็นอนาคตข้างหน้าเนี่ยมันต้องมันมันต้อง เงินแสนนะครับที่นี่เงินแสนแน่นอนครับอยากให้ทุกคนที่เข้ามาพร้อมๆผมหรือว่าทำก่อนผมเนี่ยครับถ้าทำก่อนก็แนะนำผมบ้างนะครับอ่าหรือว่ามาพร้อมกันก็ไปด้วยกันครับเงินแสนไม่ไกลนะครับวันนี้อ่า Merris บอสก็เอาเงินมาวางไว้ข้างๆตัวนะครับอยู่ที่เราจะหยิบใส่กระเป๋าหรือเปล่าแค่นั้นนะครับขอให้ทุกท่านครับมุ่งมั่นตั้งใจกับ Merris นะครับเพราะว่าน้ำตัวนี้ครับมันเป็นน้ำมหัศจรรย์จริงๆครับขอบคุณครับที่ให้โอกาสมาแชร์นะครับสวัสดีครับ
โอ้โห พูดนี่โดนทุกคำเลยจริงไม่จริงโอ้โหขอบคุณขอบคุณมากๆเลยค่ะกด